การ นั่งสมาธิ เป็นหัวใจสำคัญของการ ประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นในภาคค่ำวันนี้ หลังจากที่ พระสงฆ์พร้อมด้วยญาติโยม ได้สวดมนต์สาธยายมนต์ไปพร้อมกัน เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็อยากจะให้ความเพียรของเรานั้นมีความต่อเนื่อง นั่นก็คืออยากจะให้เราได้กำหนดภาวนา ร่วมกัน ที่จริงการสวดมนต์ก็เป็นการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว เพราะว่าในขณะที่เราสวด ถ้าเราสวดพร้อมกันเสียงดังฟังชัด แล้วก็สามารถที่จะสวดได้ คล่องปาก โดยที่ไม่ดูหนังสือ ตรงนั้นแหละเรียกว่าเป็นการใช้กำลังใจหรือกำลังของสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือจดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ทำให้ได้สมาธิขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะให้สูงขึ้นไปกว่านั้น อย่างไรเสียก็ต้อง ประพฤติปฏิบัติด้วยการใช้อิริยาบถทั้งสี่เป็นบาทฐาน ในภาษาพระท่านเรียกว่าอิริยาบถใหญ่ซึ่งก็มีอยู่สี่ด้วยกัน นั่นก็คือยืน เดินนั่ง แล้วก็นอน ที่ท่านบอกว่าอิริยาบถใหญ่ก็เพราะว่า เราจะใช้สี่อิริยาบถนี้ ในแต่ละวัน 24 ชั่วโมงนี้เราใช้มากที่สุด ถ้าเรายังมองไม่เห็นก็ลองย้อนกลับไปดูก็ได้ว่าวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ย เรานั่งกี่ชั่วโมง เฉพาะนั่งเนี่ยก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้ว บางคน ต้องเดิน อย่างเช่นเดินไปทำธุระตรงโน้นตรงนี้ เราก็อยู่กับอิริยาบถเดินบางคนก็เดินเป็นชั่วโมงชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงก็มี หรือบางคนอาจจะยืนทำกิจกรรมกิจวัตรอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ใช้เวลาในการยืนเป็นชั่วโมงก็มีเหมือนกัน แต่บางคนอาจจะยืนน้อยกว่านั้น แต่ว่าเราต้องคิดเฉลี่ยสะสมตลอดทั้งวันว่าเรายืนมากน้อยขนาดไหน หรือแม้แต่บางทีการนอนเนี่ย เราจะไม่นับเอาการนอนเฉพาะในช่วงกลางวันคือตั้งแต่เราตื่นขึ้นมา เช่นตั้งแต่6 โมงเช้าเป็นจนถึง6 โมงเย็นเนี่ยเราไม่นับ แต่ที่บอกว่า24 ชั่วโมงเราจะต้องเฉลี่ยทั้งวันทั้งคืน เพราะฉะนั้นการนอนจึงไปตกอยู่ในห้วงเวลากลางคืนเป็นหลัก นั่นก็คือบางคนก็นอน6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงสำหรับเยาวชนหรือว่าเด็ก แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่6 ชั่วโมงหรือเพียงแค่4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่ว่าอย่างไรเสียทั้ง4อิริยาบถนี้เราจะใช้อยู่เป็นประจำซึ่งเรียกว่าอิริยาบถใหญ่ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าในขณะที่เราใช้อิริยาบถต่างๆเหล่านี้ ก็ใช้กำลังสติ ใช้กำลังสมาธิ กำหนดภาวนาไปด้วย ในเบื้องต้นเพียงแค่เรามีสติรู้ว่าขณะนี้เรานั่ง เรารู้ว่าเรานั่งเราภาวนาเรารำลึกนึกถึงคุณของ พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ก็ขึ้นชื่อว่ามีอานิสงส์มากแล้ว ในขณะที่ยืนก็รู้ว่ายืนคือกำหนดยืนไปด้วยทำงานไปด้วย จิตจดจ่ออยู่กับอิริยาบถยืนจดจ่ออยู่กับการทำงาน ก็เป็นสมาธิ หรือแม้แต่บางทีการหลับการนอนเนี่ยบางคน ไม่ใช่ว่าทิ้งหัวลงหมอนแล้วจะหลับได้ทันที เพราะว่าจิตยังฟุ้งซ่านอยู่ ส่วนใหญ่จะมีการคิดถึงย้อนถึงระลึกถึงอดีตที่ผ่านมา หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นตลอดทั้งวัน เราก็มาคิดมาพิจารณาเมื่อจิตมันมีการคิดมันมีการปรุงแต่ง ก็จะทำให้การหลับการนอนของเรามันไม่สนิทเราจึงต้องใช้ช่วงเวลานั้นในการใช้กำลังสติกำลังสมาธิ มาเป็นตัวกำหนดภาวนา นอนทิ้งหัวลงไปแล้วก็หลับตาภาวนาไป กำหนดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ที่รู้สึกว่าใจของเรามันไม่ฟุ้งซ่าน มันไม่สัดสาย ไปหาอารมณ์ต่างๆก็คืออารมณ์ที่เป็นความรักความโลภความโกรธความหลง ถ้าหากว่าทำแบบนี้ได้การหลับการนอนของเราแม้เราจะนอนเพียงแค่ ไม่กี่ชั่วโมงก็รู้สึกว่าเรานอนได้เต็มอิ่ม พร้อมที่จะปฏิบัติภาระธุระหน้าที่ต่างๆต่อไปเมื่อเราตื่นนอนขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ จึงเป็นหลักของการปฏิบัติโดยการใช้อิริยาบถทั้งสี่ เป็นพื้นฐาน เป็นบาทฐานในการปฏิบัติ ที่ อธิบายให้พระสงฆ์แล้วก็ ญาติโยมได้ฟังก็เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราแทบจะทั้งสิ้น แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ใช้ธรรมะมาควบคู่กับการดำเนินชีวิต ควบคู่กับการปฏิบัติ ควบคู่กับการทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปใช้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อย่างมาก แต่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนั้น ครูบาอาจารย์ท่านบอกท่านกล่าวเนี่ย เรามองไม่เห็นหรอก เรารู้เราทราบเพราะเราได้ยินได้ฟังเท่านั้น แต่เมื่อไรก็ตามที่เราลองเอาธรรมะ ที่เป็นคำสอนของพุทธเจ้าไปใช้ในสถานการณ์จริงเนี่ย มันจะประจักษ์ชัด มันจะเห็นชัดได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเมื่อเราเห็นชัดเราประจักษ์ชัดแล้ว คราวนี้ก็จะมีกำลังใจ ในการดำรงชีพโดยการใช้หลักธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของเราสืบไป ตรงนี้ก็แนะนำเอาไว้ให้พระสงฆ์พร้อมด้วยญาติโยมได้เอาไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติ มีเวลาเล็กน้อยจะงดใช้เสียงให้ทุกท่านกำหนดภาวนาไปจนกว่าจะสมควรแก่เวลา